ศบาล องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำตาลโดยทองเมนะคะ เห็นไหมว่าคนไทยเราสมัยนั้นสวยขนาดอยู่ในชุดตะเกียงงาน เป็นจงกระเบน ก็ ร่วมด้วยวงดุริยางค์ของ ค่ะขณะนี้ก็เป็นของเทศบาลว่าวันนี้เราเป็นคนสิงห์บุรี งานนี้เป็นงานยิ่งใหญ่ของต้องรวมไปถึงการบริจาคโลหิตด้วยท่านที่ บริจาคโลหิตในวันนี้จะได้รับวัตถุมงคลนะคะเป็นพระผง
นะสัมปันโนกาเมสุวินยะเคทังนหิชาตุขปัสเสยังปุณเลติติ
มานี่แล้วนะ
เดี๋ยวท่านจับไว้
นายอิน นายเมือง นายโชติ นายดอก นายทองแก้ว นายพันเรือง
และจะเริ่มจากศูนย์อปรอำเภอเมืองสิงห์บุรีค่ะ ผู้ถือป้ายได้บางระจันค่ะ และในการสวนสนามในวันนี้นะคะจะปิดท้ายด้วยนักศึกษาวิชาทหารของโรงเรียนสิงห์บุรีที่ให้เกียรติมาร่วมในพิธีสวนสนามเพื่อเป็นการสดุดี
โอเค เดี๋ยวถามหน่อยนะถามความรู้สึกนิดนึงนะ ในฐานะที่เป็นลูกหลานวีรชนชาวบ้านบางระจัน เราจะปฏิบัติตัวยังไง
ดีครับ
เป็นคนดีนะ แล้วเราจะปฏิบัติตัวยังไงในฐานะเป็นลูกหลานวีรชน
ทำเก่ง
ตั้งใจเรียนครับเป็นเด็กดีของพ่อแม่ครับ
ตั้งใจเรียนนะ คนนี้ล่ะ
เชื่อฟังพ่อแม่ตั้งใจเรียนครับ
เชื่อฟังพ่อแม่นะครับ
ดีใจครับที่ได้เป็นบางระจันครับ
คนนี้ล่ะ
ดีใจครับที่ได้เป็นลูกหลานชาวบางระจันครับ
แล้วคนนี้ล่ะ
ภูมิใจที่ได้เป็นลูกหลานชาวบ้านบางระจัน
ที่เป็นลูกหลานชาวบ้านบางระจันนะชาวบ้านเมืองยังไง
แล้วก็
ถ้าบ้านเมืองมีภัยจะช่วยเหลือครับ จะบริจาคพวก
พม่าในสมัย
สิ่งของเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปช่วยเหลือกัน
สนับสนุนยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมของเรา
เขา มีมีดมีพ
สนับสนุนให้ช่วยกันมาดูมาศึกษากันเยอะๆครับ
เถิบก็ด้วยจาก
เอาคนอื่นบ้างคนอื่นบ้าง
คนนี้ล่ะ
บริจาคของเยอะครับ
บริจาคอะไร
สิ่งของใช้ผ้าห่มครับ
ผ้าห่มนะ
ของกินแห้งครับ
ถ้าบ้านเมืองมีภัยอะนะ
ครับ
แล้ว